บ้านนี้มีอริยะ สุขแท้จากภายใน เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา
ธรรมะสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งเวลาเดิมกับรายการบ้านนี้มีอริยะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ก่อพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศงานเสวนาผ่านหนังสั้นชุดความรักศรัทธาปาฏิหาริย์จากเหยื่อเป็นหยุด และในวันนี้นะครับช่วงรู้ตื่นเบิกบาน เราจะไปดูกันว่าที่งานเสวนาผ่านหนังสั้นนั้นเขาพูดคุยกันเรื่องอะไรครับ และในช่วงอริยะสร้างได้วันนี้นะครับเราลองมาฟังดูว่าผู้ใหญ่ใจดีที่คอยให้การสนับสนุนหนังสั้นชุดนี้นั้น มีความคิดเห็นยังไงครับ และในตอนนี้เองนะครับก็เป็นช่วงเวลาของน้องสติมาและปัญญาเกิด เราลองมาดูกันว่าวันนี้น้องๆมีคำถามอะไรมาถามคุณยายจ๋าครับ
เริ่มต้นได้ที่ตัว
ช่วง บ้านนี้มีอริยะ
ปัญญาเกิด เราได้มีโอกาสดูหนังสั้น เรื่องความรักศรัทธาปาฏิหาริย์ผู้ชายน่ะ ใจร้ายใจร้าย ชอบทำร้ายผู้หญิง พี่สติมาน่ะ ไม่ชอบเลย ไม่จริงหรอกพี่สติมา ผู้ชายน่ะ ใจดีจะตาย ปัญญาเกิดน่ะนะ ไม่ทำร้ายผู้หญิงหรอก ไม่ทำร้ายได้ยังไง ก็ในหนังน่ะ เห็นไหมล่ะ ผู้ชายชอบทำร้ายแม่แม่บ้านสายสัมพันธ์ น้องปัญญาเกิดเองก็ชอบแกล้งพี่สติมาบ่อยๆด้วย แค่ล้อเล่นเฉยๆ ไม่ได้แกล้งฉันหน่อย ปัญญาเกิดว่านะ เราอะไปถามคุณยายจ๋าดีกว่า ผู้ชายน่ะ ใจดีจริงๆ ธรรมะสวัสดีครับคุณยายจ๋า
ธรรมะสวัสดีค่ะคุณยายจ๋า
ธรรมะสวัสดีจ้ะ ปัญญาเกิดผู้ชายหรือผู้หญิงลูก
ผู้ชายครับ
เวลาโกรธทุกข์ไหม
ทุกครับ
สติมาผู้ชายหรือผู้หญิงลูก
ผู้หญิงค่ะ
เวลางอนน่ะทุกข์ไหม
ทุกค่ะ
เห็นไหม เรื่องกิเลสเนี่ยมันไม่มีเพศหรอก ถ้าผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยกำลังหลงอารมณ์อยู่กับกิเลสตัวไหนทุกข์ทั้งนั้นนะลูก สุขทุกข์เป็นสากลอย่างนี้ เวลาที่เด็กๆดูหนังแล้วเนี่ยต้องแยกแยะให้ออกนะจ๊ะ คุณยายเพียงแต่นำเสนอ ครูบางคนในบ้านสายสัมพันธ์ที่เขาล้มจะด้วยสาเหตุอะไรก็ได้ลูก แต่สิ่งที่เป็นปาฏิหาริย์ในชีวิตของครูที่เรากำลังดูอยู่ก็คือเขาลุกได้แต่หาก คุณยายอยากให้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ถ้าล้มก็ลุกได้ทั้งนั้นนะลูก
แล้วเราจะทำยังไง ให้เราลุกขึ้นมาได้ เวลาที่เรามีความทุกข์ล่ะครับ
ทุกข์มันก็มีไว้ให้เห็นไงลูก หรือถ้าจะพูดกันให้สนุกสนุกก็คือ หาสุขได้จากทุกข์นั่นแหละลูก เห็นทุกข์เพื่อเป็นสุข โอ้มันท้าทายเด็กๆมากเลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้วล่ะครับ แล้วทำไมเวลาที่เราทุกข์ เราจะต้องจมอยู่กับความทุกข์ด้วยล่ะคะ
นั่นแหละ เพราะว่าสติมันหย่อนไงลูก สติมาลืมที่จะหายใจอย่างมีสติอารักขาจิต เห็นไหมคะ สติที่อารักขาจิต จะทำให้หนูเห็นความทุกข์ แค่เพียงเหมือนยืนดู ทุกข์มาทุกข์ไป หัวใจยังเป็นปกติอยู่ ทุกข์แค่มาแล้วไป ในหัวใจของสติมาก็มีสติอารักขาจิต ให้ทรงไว้ซึ่งความเป็นปกติต่อไปอีก ความแข็งแรงไม่ได้หมายความว่าทุกข์ไม่มานะลูก ความแข็งแรงหมายความว่าเมื่อทุกข์มาแล้วเราเห็นทุกข์ไป ใจของเราไม่ลงไปคลุกคลีกับความทุกข์ แสดงว่าสติมาเนี่ยสติไม่หย่อนแล้ว แล้วก็มีความแข็งแรงที่ใจ อย่างนี้เวลาที่เราเดินไปไหนนะจ๊ะ เราจะรู้ตัวทั่วพร้อมมากเลยค่ะ ว่ากายอยู่ที่นี่ ใจก็อยู่ที่นี่ จ๊ะเอ๋กับความทุกข์แล้วบายบายได้เมื่อไหร่ เป็นอิสระไหมล่ะลูก
เป็นอิสระค่ะ คุณยายจ๋าครับ พูดนะนะ มันง่ายมากเลย แต่ทำนะนะ มันยากยาก ยากจริงๆนะครับ
ยากเนี่ย เพราะว่านานๆทำทีต่างหากจ๊ะ ถ้าทำบ่อยๆ ไอ้ที่ยากก็ง่าย เพราะบ่อยๆสม่ำเสมอ เราถึงต้องบอกว่ามันต้องมีฉันทะไงลูกเรื่องนี้ ต้องมีความรักความพอใจ แล้วเราถึงจะมีความเพียรในการที่จะรู้ลมหายใจเข้าออก เป็นดั่งดอกไม้บานนั่นแหละ เบิกบานเพราะความทุกข์ตามมาไม่ถึง เรื่องเหล่านี้ต้องอาศัยการทำบ่อยๆเท่านั้นลูก ต้องมีวิริยะมากลูกคือมีความเพียรให้มากจ้ะ
อืม นั่นหมายความว่าเราจะต้องฝึกทำบ่อยๆ เหมือนกับที่ปัญญาเกิดสนจนเป็นนิสัยใช่ไหมครับ
อย่างนั้นเนี่ยเขาเรียกอุปนิสัยตามทรงที่ทำให้เกิดความมักง่ายเลินเล่อประมาท คราวนี้เราเปลี่ยนมาเป็นมีวินัย หายใจอย่างมีสติอารักขาจิตมีวินัยจนกลายเป็นความเคยชินที่ดีงาม อย่างนี้แสดงว่าเราเริ่มมีความชำนาญแล้วลูก แล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆจะฝึกทุกอย่างให้มีความชำนาญในสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เด็กๆศรัทธา ที่จะทำให้ตัวเองปิดประตูที่จะไหลไปสู่ความเสื่อมนะลูก ถ้าทำได้อย่างนี้ ไม่ว่าเราจะมามืดหรือมาสว่าง ถ้าระหว่างทาง สม่ำเสมอด้วยการเจริญสติอารักขาจิต ทำงานด้วยทุนของชีวิตคือจิตที่ไม่ขุ่นมัว ปักธงไปสว่างได้เลยจ้ะ และนี่แหละคือปาฏิหาริย์ในบ้านสายสัมพันธ์ จากหนังเจ็ดเรื่องที่คุณยายบอกว่าตอนนี้คนดู นับเป็นล้านๆเลยนะ เราก็เห็นแล้วล่ะว่าคนเนี่ยอยากเรียนรู้เรื่องทุกข์ แค่เป็นปรากฏการณ์ที่มีไว้ให้เห็น ไม่มีไว้ให้เป็น เป็นกำลังใจ ของคนดูมากเลยละจ้ะ
อ๋อ สติมาเข้าใจแล้วค่ะ มีน่าล่ะ แม่แม่บ้านสายสัมพันธ์เขาเก่งกันจังเลยนะคะ เขาสามารถดูแลตัวเองได้ในเวลาที่เขาทุกข์ แล้วเขาก็พาตัวเองให้หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ด้วย ใช่ไหมคะคุณยายจ๋า
เขาเป็นผู้หญิงที่แกร่งทีเดียวแล้วลูก แกร่งมากในการที่จะเลี้ยงลูกตามลำพัง อย่างไม่ด่าพ่อให้ลูกได้ยินเลย สิ่งที่เขารักก็ไม่แตกเพราะมือของแม่ เจ้าคือเลือดเนื้อของแม่เนี่ย การที่แม่ถนอมรักษาไม่ให้ใจของลูกแตกเนี่ย สำหรับคุณยายแล้ว แม่มีหัวใจของโพธิสัตว์ทีเดียวละจ้า
โอเคเลย ถ้าอย่างนั้นปัญญาเกิดขอกลับไปดูอีกสักรอบดีกว่า อ้าว ปัญญาเกิด แล้วปัญญาเกิดจะไปดูที่ไหนล่ะ อ้าวพี่สติมา ก็ดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ดี เอส เว็บ ดอท โอ อาร์ จี เว็บไซต์ของบ้านเรายังไงล่ะ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นพี่สติมาขอไปดูด้วยคนนะ ธรรมะสวัสดีค่ะคุณยายจ๋า
ธรรมะสวัสดีครับคุณยายจ๋า
ปัญญาเกิดแอบขายของอีกแล้วเห็นไหมสติมา เนี่ยนะ เจ้าเล่ห์แต่มีเสน่ห์เพราะมีปัญญานะ อย่าเล่ห์เหลี่ยมให้หลงทางล่ะ ให้มีเหลี่ยมขึ้นทางนะจ๊ะ ธรรมะสวัสดีจ้าเด็กๆ
บ้านนี้มีอริยะ
หนูรักพระราชินีค่ะ หนูรักพระราชินีค่ะ หนูรักพระราชินีครับ หนูรักพระราชินีค่ะ รักค่ะ เพราะพระราชินีมีบุญคุณแก่เราค่ะ
บอกรักแม่ อย่าเก็บไว้ในใจ
ใจเธอเจ็บ เพราะใจจมในความคิด พบวิธีหยุดใจเจ็บได้วันนี้ ด้วยความรักศรัทธาปาฏิหาริย์โดยแอมสวรักษ์ลีลบุตร
ช่วง รู้ ตื่น เบิกบาน
ธรรมะสวัสดีครับ ช่วงรู้ตื่นเบิกบานวันนี้นะครับ อาจจะดูแปลกตาไปสักหน่อย ที่จะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปชมภาพบรรยากาศงานเสวนาผ่านหนังสั้นชุด ความรักศรัทธาปาฏิหาริย์เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าในงานเสวนานะครับเขาพูดคุยถึงเรื่องอะไรกัน ไปติดตามชมพร้อม ๆ กันเลยครับ
สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อยากให้คุณแม่เล่าถึงงานที่บ้านสายสัมพันธ์นะคะว่าบ้านนี้ใช้หลักและวิธีการยังไงในการที่ทำให้ผู้หญิงในบ้านนั้นสามารถมีชีวิตอยู่แล้วก็เดินต่อไปที่สำคัญคือส่งต่อความรักให้กับคนอื่นได้ด้วยค่ะ
เราก็ใช้หลักของธรรมชาติง่ายๆเลย ไม่มีใครอยากพูดเรื่องอดีต เสถียรธรรมสถานก็มีคาถาอยู่ คนข้างหน้าเป็นคนพิเศษสำหรับเรา ฉะนั้นการเคารพ ทุกชีวิตที่เดินเข้ามาในเสถียรธรรมสถาน จะถูกเรียกว่าแม่ที่เคยถูกกระทำความรุนแรงมาแล้วหรืออะไรก็ตาม แต่บ้านสายสัมพันธ์มันพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ มีเด็กบ้านสายสัมพันธ์คนหนึ่งทำแท้งไม่ได้แล้วอะแล้วต้องเข้ามาเนี่ย ในกรณีที่ ตัวเองก็ยังไม่ยอมรับ และทำแท้งก็ไม่ได้เพราะเด็กมันโตมากแล้วเนี่ย แล้วตัวเองก็แบบคิ้วขมวดอยู่ตลอดเลย ลูกก็ไม่ดิ้นเลย อยู่กับเราสองอาทิตย์ก็แล้วสามอาทิตย์ก็แล้ว วันหนึ่งเราพากันออกไปเดินเล่น ถามแม่ว่า รักลูกไหม ก็เอามือไปจับท้อง เออเออแม่เขายังไม่พร้อมที่จะรักเราไม่เป็นไรนะหลานนะ แต่ยายถามหน่อยเถอะรักแม่ไหม เด็กในท้องก็ดิ้น ผู้หญิงคนนั้นร้องไห้เลย ถามว่าจริงๆเขา เขาต้องการ ความเข้าใจ และพอมันมีความเข้าใจของอีกชีวิตในท้องเขาเนี่ย ตอบรักเขาหรือบอกรักเขาเท่านั้นแหละ มนุษย์ทุกคนมันต้องการความรัก เขาข่มขืนเราเนี่ยครั้งเดียวจริงๆนะ แต่เราข่มขืนตัวเองทุกครั้งที่เราคิดถึงเนี่ยเราไม่จบไง ก็เพราะเราจม ในหนังเนี่ยจะบอกเลย เด็กเขาก็จะจำได้เลยว่าเขาจบ
ผู้ที่มาร่วมในหนังสั้นนี้มากมายเลยที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือโปรดิวเซอร์นะคะแล้วก็อยากจะเรียนถามคุณพันพันธ์ทรงขำนะคะว่า ทำไมถึงเกิดเป็นหนังสั้นเจ็ดเรื่องได้แล้วตัวคุณพันพันธ์เองเนี่ยนะคะ ความรู้สึกกับการที่ได้มามีส่วนร่วมกับโครงการหนังสั้นครั้งนี้ค่ะ
ตอนแรกก็คือมาสอนน้องๆก็ทำหนังใช่ไหมครับเราเห็นน้องๆเขาคือเขาเป็นเด็กสดใสปกติแล้วคือเอ๊ะแล้วเขาบอกว่าเด็กๆมาจากบ้านสายสัมพันธ์ เราก็งงว่าสายสัมพันธ์คืออะไร
คืออะไรนะคะ
เออก็เลยไปถามถามดูแล้วพอจะรับรู้เรื่องราวจริงๆอ่ะของชีวิตแม่ของเขาอ่ะ มันมันมันแบบมันอึ้งแล้วมันจะจืดๆอ่ะ <laughs> มันอยู่ในหัวใจมันแบบมันบอกไม่ถูกว่า ก็คือแต่สิ่งที่น่าสนใจคือ แม่เขาอ่ะพาลูกเขาก้าวผ่านปัญหาตรงนั้นมาได้ยังไงเราน่าจะบอกเนี่ยออกมาเป็นสื่ออะไรบางอย่างนะ แล้วด้วยส่วนตัวตัวเองคือถนัดในการทำหนังและภาพยนตร์อยู่แล้วแล้วก็สื่อหนังสื่อภาพยนตร์คือเขาเรียกว่าน่าจะโดนใจคนได้ง่ายกว่าครับก็เลยอยากจะผลิตออกมาเป็นหนัง
แล้วกว่าจะเริ่มต้นได้ เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะเห็นศักยภาพของเด็กๆนะเราก็เห็นพลังของเด็กๆในทางบวกด้วยนะคะที่เขาสามารถก้าวข้ามปัญหาเข้ามาได้
ครับ ครับ
แต่ว่าการที่จะทำหนังสั้นเนี่ยโดยคนที่ทั้งมีประสบการณ์แล้วก็ไม่มีประสบการณ์เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆและที่สำคัญเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากๆสำหรับเรื่องทั้งเจ็ดเรื่องที่มาจากเรื่องจริง
ตอนตอนที่เราได้รับได้รับเรื่องราวมาคือมีมีมีเยอะมากเป็นเป็นเป็นร้อยเป็นพันเคสนะครับแล้วคราวนี้ก็คือเราก็มาคัดคัดกันดูว่าเรื่องไหนน่าจะเป็นแบบเป็นคือว่าเป็นแม่แบบของคนในสังคมในแต่แต่ละแบบได้บ้าง
อยากให้เล่าถึงน้องที่มีส่วนร่วมกับหนังสั้นในครั้งนี้ที่มีน้องที่เป็นเป็นคนที่มีส่วนหนึ่งในชีวิตจริงจากหนังสั้นหนึ่งในเจ็ดเรื่องนั้นด้วยนะคะที่มาเป็นผู้ช่วยผู้กำกับด้วยแล้วก็มาช่วยแสดงด้วย
อ๋อ ก็ ก็จริงแล้วมีทั้งเป็นนักแสดงด้วยเป็นผู้ช่วยผู้กำกับด้วยเป็นตากล้องด้วย คือแทบจะอยู่
หลายอย่างเลย
จะอยู่ในทุกทุกอนูของภาพยนตร์ชุดนี้ครับคือเราถ่ายทอดเรื่องราวของของชีวิตของเขามาโดยผ่านมุมมองของเขาจริงๆแล้วผู้กำกับไม่ได้เป็นคนถ่ายทอดอะไรเท่าไหร่นะฮะจริงๆแล้วเด็กๆเหล่านั้นแหละเป็นผู้เรียกว่าสร้างแรงผลักดันขึ้นมาให้ผู้กำกับเขาถ่ายทอดออกมา
ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเรามีหนึ่งในผู้กำกับนะคะที่เป็นการกำกับหนังครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันด้วยนะคะแล้วก็ ทำเองทุกอย่างเลยเหมือนกันแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้หญิงที่คุณแม่ชีบอกว่า ไม่มีค่าตัวเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่มีคุณค่ามากๆนะคะที่มาร่วมทำให้หนังสั้นครั้งนี้เป็นจริงพี่อุชอบกาวิริยานนท์ค่ะ
ดิฉันรู้สึกว่าการทำงานอาสาสมัครมันมีมันมีพลังพิเศษตรงนี้แหละ คือเราไม่ได้เอาเงินเป็นตัวตั้งนะคะ แต่เราเอาเป้าหมายคือการได้แชร์พลังงานของเรา การได้สร้างความเข้าใจที่ดี แล้วก็การได้ส่งผ่านความรักผ่านการทำงานผู้กำกับทั้งเจ็ดคนก็เสียสละมาก เพราะว่าคุณโน้ตให้โจทย์ยากเนอะเล่นแบบเล่นส่งหนังมาเออส่งชีวิตมาอย่างเงี้ยค่ะอ่ะคนนี้เอาเรื่องข่มขืนไปนะคะ อย่างเรื่องฟื้นที่น้องถาเล่น เป็นแบบน้องวัยรุ่นที่แบบเป็นนักเรียน แล้วก็เดินในปากซอย แล้ววันดีคืนดีก็โดนข่มขืนจิโก้เจ็ดคนนะคุณ เพราะเรารู้ว่ามีผู้หญิงที่มีชีวิตคล้ายๆหนังเรื่องนี้เยอะมาก พล็อตแบบนี้ เอาเข้าจริงมันซ้ำกับชีวิตคน เหมือนบ้านทรายทองสร้าง ยี่สิบ ครั้งนะคุณ มันแค่เปลี่ยนตัวแสดงเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนเพลงประกอบ เปลี่ยนประเทศนะคะ แต่จริงๆแล้วมันเรื่องเดียวกัน มันคือความรุนแรงที่ไม่เคยหยุดไปเลย
มาถึงกลุ่มคนทำงานที่เกี่ยวกับการยุติความรุนแรงในสังคมบ้างนะคะขอเรียนเชิญคุณนายนาสุภาพึ่งค่ะจากมูลนิธิธีรนาถกาญจนอักษรค่ะ ได้ดูหนังแล้วบ้างหรือยังคะแล้วถ้าได้ดูแล้วเนี่ยอยากจะแบ่งปันอะไรไหมว่าเรื่องราวที่ที่อยู่ในหนังเนี่ยนะคะจากสังคม